สวัสดีนะคะเพื่อนพี่สิริพานเพื่อนเข้าครัว วันนี้เราจะมาทำแกงบอนนะ เอ่อแต่เราไม่ได้ใช้บอนเนาะ เราใช้ทูน เอ่อเป็นบอน ออดิกเนาะนี่ พี่สิริก็ไปตัดมาจากที่สวนพี่เองเนาะ แล้วก็มาลอก ลอกเปลือกออกเนาะแล้วก็มาหั่นเป็น ท่อนๆเนาะประมาณนี้ ก็จะมี หมูนะคะเป็นเนื้อสามชั้นหั่นสไลด์นะคะนี่ สดๆ พริกเครื่องแกงนะนี่พริกเครื่องแกง อันนี้พริกเครื่องแกงพี่สิริก็วันนี้ไม่ได้โขลกเองนะเพื่อน นี่เป็นพริกเครื่องแกงที่พี่สิริซื้อมานะ แต่ว่า ไปซื้อ ที่เขาแพ็คใส่แพ็คเป็นห่อแล้วนะแพ็คแพ็คเป็นถุงใส่ห่อแล้วนะคะ นี่ อันนี้เป็น ใบโหระพา ใช้ใบโหระพานี้ใบโหระพาพี่พี่สิริปลูกเอง ใบใหญ่มาก ปรุงรสก็น้ำตาลเกลือ ผงปรุงรสดี นี่ วันนี้ใช้กะทิ กะทิแบรนด์ อร่อยดี นะอร่อยดี นะกะทิกล่องอร่อยดี ค่ะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไป เริ่มวิธีทำว่าเราจะทำกันยังไงจริงๆแล้วแกงแกงบอนเนี่ยพี่สิริแกงบ่อยมากเพราะว่าที่เราแกงบ่อยเพราะว่าเรามีวัตถุดิบตลอดเวลาคือตัวนี้เนาะ เราก็จะทำแบบวนๆไปนะอยู่ในช่องครัวพี่สิริ นะ เราก็ทำแบบอาหารบ้านๆนะคะไม่ ไม่ได้ทำ อาหารที่ เป็นสูตรพิเศษอะไรนะเป็นอาหารที่เราทำทานทุกวันนะแล้วก็มาแชร์เพื่อนๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ มาเริ่มทำกันเลยนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นนะจ๊ะ พี่สิริก็จะใช้ กะทิ ประมาณนี้แหละเพื่อนๆนะ แล้วก็ พริกเครื่องแกง นะเครื่องแกงใส่ลงไป เราจะผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนเนาะเพื่อน ผัดเครื่องแกงกับกะทิ ใครที่ เอ่อทำแกงเนาะแล้วใช้เครื่องแกงที่ท้องตลาด นะ พี่สิริจะจะ แชร์เนาะอยากแชร์ อยากแชร์ให้เพื่อนๆที่ไปซื้อเครื่องแกง เรา ไปซื้อเครื่องแกงในท้องตลาดเนี่ยนะเพื่อนบางที โดยเฉพาะในท้องตลาดตลาดสดเนาะ บางทีมันไม่สะอาดเพื่อนเพราะว่า เราไม่รู้ว่าวิธีการเก็บรักษาของเขาเขาทำอย่างไรเนาะ คือพี่สิริจะเป็นคน เป็นคนซีเรียสเรื่อง เรื่องพวกแมลงและการเก็บ เก็บของเนาะ พี่คือ นะก็บางทีเราไปเจอร้านที่เขา ไม่มีอะไรที่ เอ่อเป็นภาชนะที่ใส่แบบ ปลอดภัยเนาะ เราในท้องตลาดเนี่ยมันจะมี มวลแมลงเยอะหนูแมลงสาบอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะ อันนี้พี่สิริก็อยากจะให้เพื่อน ดูเรื่อง ความถูกสุขาอนามัยนิดนึงเนาะ เพราะว่า อันนี้เราก็ผัดได้ที่แล้วนะเพื่อน นี่เครื่องแกง เราก็จะ ใส่เนื้อหมูลงไปเลย พี่สิริไปซื้อแบบนี้นะเพื่อน เป็นแพ็กเกจแบบนี้นะเนี่ย อันนี้ไม่ได้มาโฆษณาไม่มีค่าโฆษณาอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าพี่สิริเอามาแชร์เพื่อนดู เขาซีลเป็นแพ็กเกจจิ้งที่ ที่ดีเนาะเนี่ย สุญญากาศ ก็ดูสะอาดดี เราก็ไปซื้อแบบนี้นะคะ ว่าจะ ปลอดภัยไร้เชื้อโรค จุดก็ใช้น้ำปลานะเพื่อน ใช้น้ำปลาผัดนิดนึง นี้เราผัดหมูเราสุกได้ที่เราก็เติม เติมกะทิลงไป ก็กะเอาน้ำเพื่อนนะ นี่เป็นกะทิกล่องเราก็ค่อยๆ ค่อยเติมนะ อันนี้เป็นน้ำ เป็นน้ำล้างครก เพราะว่าพี่สีเติม เอาพริกเครื่องแกงเนาะ ไปซื้อมาพี่สีเติมกระชายตะไคร้ เอ่อ เม็ดผักชี พริกไทย นะ ใบมะกรูด เติมไปหน่อยเนาะ เพื่อให้มีความหอมแล้วก็เข้มข้น เพราะว่า เครื่องแกงที่เราไปซื้อมาบางที รสชาติมันอาจจะไม่ไม่เต็มเครื่อง เราก็มาเติม เติมเองนะคะ จะได้หอมๆ เราก็จะรอ ให้เขาเดือดนะคะเพื่อน นี้ พี่สิริก็เติม เติมน้ำกะทิอีกหน่อย น้ำน่าจะน้อยไปเพื่อน เติมอีก จะ ทำน้ำเยอะหน่อย เพราะเดี๋ยวเราจะใส่บอนลงไปก็จะพอดี อ่ะเดี๋ยวเราก็มาดูรอดูตอนที่เขาเดือดเนาะเพื่อนเนาะ ตอนนี้น้ำแกงเราก็เดือดแล้วนะคะเพื่อนเราก็ใส่ ใส่ทูนลงไปเลย เราก็ใช้แทน บอน ไหมคะ ประโยชน์ที่เราปลูกผักกินเองนะเพื่อน เป็นประโยชน์ ไม่ต้องไปซื้อหา ปลูกใส่กระถางไว้เราก็ได้กินนะเพื่อนนะเป็นผักที่ปลูกง่ายมาก เราเพียงแค่ให้ความชื้นนะ ปุ๋ยก็ไม่ได้ยาก นะ ปุ๋ยเราก็มีปุ๋ยอยู่ในครัวเรือนอยู่แล้วนะคะ เห็นไหมจ๊ะ สวยงามไหมเพื่อนๆ ทีนี้เราก็ เห็นนะ ต้องคนนิดนึง เพื่อ น้ำแกงจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อของ ผักเนาะ เราก็จะปรุงรส แล้วนะคะ ใครชอบรสอะไรก็ใส่ลงไปเลย ก่อนอื่นพี่ซีใส่เกลือไปก่อนหนึ่งช้อนชา แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล น้ำตาลใครชอบหวานก็ใส่เยอะหน่อยนะ แต่แกง แกงแบบนี้ต้องให้ออกสามรสนะเพื่อน ออกเค็มออกหวานนะ แล้วก็ ถ้ามีเปรี้ยว เปรี้ยวเราก็ใส่น้ำมะขามก็ได้นะเพื่อนนะ แกงให้เหมือนรสชาติเทโพนะ เดี๋ยวเพื่อนบางคนก็จะเข้ามาชมแล้วก็จะถามว่าอะไรคือแกงเทโพเนาะ ใช้ หอมมากเพื่อนๆ ใครหิวก็ แวะมาเลยนะคะ แวะมาเลย หิวแวะมาเลยนะคะครัวพี่ศิริวันนี้ นี่ แกงบอนออดิบ เครื่องแกงก็จะหอมหน่อยเพราะว่า พี่ศิริเพิ่ม เพิ่มเครื่องไปเนาะ กระชายตะไคร้ นะคะ แล้วก็เพิ่มพริกขึ้นไปนิดนึงนะ ก็จะมีแบบพริกที่ยังไม่ พริกไม่ละเอียดนะ เป็นแบบว่า เออเขาเรียกว่า ยังหยาบเนาะ เป็นรอยเป็นเรือใบ โบราณ โบราณท่านว่าเนาะ รอยเป็นเรือใบ ดีที่ ก็มีน้ำมะขามอยู่นิดหน่อยนะ วันก่อน ที่ทำเอาไว้ ก็ ก็เติมน้ำมะขามลงไปนิดหน่อย ใส่ลงไป สักนิดหนึ่ง โอเค ไม่ต้องเปรี้ยวมาก เอาแบบเปรี้ยวธรรมดา ตอนนี้ บอนเราก็เริ่มเหี่ยวแล้ว เหี่ยวแล้วก็แสดงว่าเขาสุกแล้วนะ จริงๆแล้วเขาเป็นผักที่สุกง่ายนะเพื่อนๆเนาะ กินดิบก็ได้ ไม่ต้องให้มันสุกมาก ก็จะ เหลืองไม่สวย เราก็ชิมรสเลย รสไหนถูกใจก็ กินรสนั้นเลยนะ พี่ศิริจะเติมหวาน เพราะว่ามันยังไม่ออกหวาน เติมไปสองช้อน ก็ เติมน้ำปลาให้ขึ้นรสนิดนึง โอเค แล้วเราก็ จะราดหัวกะทิ ถ้าใครที่ชอบมีความเข้มข้นความมันเราก็ใช้กะทิที่เป็นหัวกะทิเข้มข้น ราดลงไปนะ แล้วจะทำให้แกงออกมา ดูแบบ เข้มข้นเนาะ แกงกะทิจะต้องมีหัวกะทิราดลงไป อันนี้จริงๆพี่สีไม่ได้มีหัวกะทิหรอก เพราะว่าเราใช้เป็นกะทิกล่องนะ เราก็แยกเอาส่วนที่มันมีความเข้มข้นมาราดอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมคะ ก็จะทำให้เนื้อแกงเราดูข้นขึ้นเนาะ เท่านี้เองนะ กับวิธีการใช้ กะทิกล่อง เพราะถ้าเป็นโบราณก็จะแยกหัวแยกหางใช่ไหมเพื่อน เราเป็น ยุคใหม่เราก็ ปรับปรุงได้นะ คนยุคเก่าเราก็ปรับปรุงให้ทันกับยุคใหม่ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ยุคเดิมๆตลอดไป ว้าว อร่อยแล้ว นัวนัว เสร็จแล้วนะคะเพื่อนเราก็ใส่ โหระพาลงไปเลย พร้อมเสิร์ฟ นี่ สวยงามแล้ว ง่ายๆเอง นะ เมนูแสนอร่อย พอใบโหระพาสลดแล้วเราก็ปิดแก๊สปิดไฟ เห็นไหมคะ นี่ พร้อมเสิร์ฟจ้า เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เมนู แกงบอนของพี่ศิริ เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ สีสันสวยงาม สวยงามนะคะ นี่ หมูสามชั้นอยู่ที่นี่ค่ะ เพราะว่าชิ้นบอนอาจจะโตเนาะ ก็อาจจะไม่เห็น จ้า เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ ค่ะ ใครหิวก็แวะมาเลยนะคะเพื่อนสำหรับคลิปนี้ พี่ศิริก็ เอาแกงบอนมาแชร์กับเพื่อนๆเนาะ แกงบอนเป็นเมนูง่ายๆ เมนูบ้านๆของพี่ศิริ ใครหิวก็แวะมานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะจ๊ะ